สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาดำนาเด้อค่ะ ให้อีพ่อไถค่ะ อันนี้คือคุบย่ำนาเด้อค่ะ ที่อีพ่อเพิ่นเฮ็ดค่ะ อันนี้เด้อค่ะ ที่มันแล่นลืบๆ อยู่นี่นะคะ อีพ่อประดิษฐ์เฮ็ดขึ้นมาค่ะ นั่งได้พร้อมเด้อค่ะ ใครสนใจก็ถามรายละเอียดใต้คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ สิให้อีพ่ออธิบายให้ฟังค่ะ กล้าเลยค่ะ กล้าวางอยู่หม่องนี้เด้อค่ะ มีกระติกน้ำนำค่ะ หม่องนั้นก็เป่งน้ำเด้อค่ะ รถไถอีกคันหนึ่งของอีพ่อคือกันค่ะ ต้องได้สูบน้ำเอาเด้อค่ะ ฝนตกก็ตกบ่แฮงหรอกค่ะ เพราะดินมันซุ่มซื่อๆ ค่ะ <laughs> ตับสั่นตับโยกเบิดเลยอะค่ะ <laughs> มันสั่นเลยค่ะ ใกล้แล้วแล้วเด้อค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ขอตัวไปดำนาก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ